ทุกวันนี้ครับผมสร้างยอดขายบนโลกออนไลน์สองปีกว่ามากกว่าสองร้อยล้านแล้ว
ตอนนั้นทำได้ประมาณ สิบ เดือน มีรายได้เข้ามาเนี่ยประมาณ เจ็ดแสน บาท มันเป็นรายได้ที่มันแซงเงินเดือนของเราไปแล้ว
ผมใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง ปีครึ่งครับ กับการทำพาร์ทไทม์บนโลกออนไลน์ครับผมมีรายได้เดือนละแสน แรกในชีวิต จากการขายของออนไลน์
ทำมาได้ไม่ถึงหนึ่งปี มันสามารถทำให้เราอะปลดหนี้ที่บ้านได้คำว่าธุรกิจออนไลน์อะมันเป็นทางรอดแล้ว มันไม่ใช่แค่ทางเลือกนะ
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่อยากจะเริ่มทำออนไลน์ วันนี้ครับ อย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาด คุณไม่รู้คุณไม่ผิดครับ แต่คุณไม่เรียนรู้นี่สิ คุณไม่มีทางสำเร็จได้แน่นอน จนผมมาทำได้ประมาณปีกว่าๆครับ ผมถึงสามารถสร้างกำไรหลักล้านบนโลกออนไลน์ได้
การทำธุรกิจออนไลน์ มันสามารถที่จะเป็นทางรอดของใครหลาย ๆ คน และถ้าคุณตั้งใจมาก ๆ มันอาจจะเป็นทางรวยของตัวคุณเองในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้เลยก็ได้
The Icon Group เป็นบริษัทที่มีระบบการสอน มีระบบสินค้าที่ดี และยังมีระบบ Dropship Fulfillment นะครับ ที่ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องแพ็คของ และไม่ต้องส่งของ สามารถทำให้เราเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพ
พอเรามาเจอสินค้าของ The Icon Group เราไม่ต้องไปลงทุน เราไม่ต้องไปเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆ เราก็สามารถสร้างยอดขายมหาศาลได้
เพียงแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็พัฒนาตัวเอง ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้
อยากบอกทุกคนนะคะ อย่าดูถูกตัวเอง ถ้าคนหนึ่งคนทำได้ เราก็เป็นคนเหมือนเขาเช่นกัน เราก็ทำได้เช่นกันค่ะ